3 2 1ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดคลิปยังไงดีนักเปิดคลิปให้หน่อย
มันจะเปิดไง
ก็เปิดไงดีวะ
กำลังนั่งคิดอยู่จะเปิดไงดีวะ
<laughs> นั่นเลยดิ โอเคไม่เป็นไรงั้นอ่ะเริ่มเลยแล้วกัน มากับคำถามแรกครับผมขอถามจ่าแม็กครับทำไมถึงไม่อ่านแชทกู
ฮะ
ทำไมถึงไม่อ่านแชทกู
ไม่เล่นเฟซครับ
นั่น Discord ก็ไม่อ่านอ่ะ on ก็ไม่ตอบอ่ะ on ก็ไม่อ่าน อ่านก็ไม่ตอบอ่ะงงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ฮะ ตอบแล้วตอบว่าอ่าน
ตอบว่าอ่าน <laughs> โอเคไปเข้ามาคำถามที่สองนะครับ เปิดหน้าป่ะแม็กเปิดหน้า
ไปไปเปิดหน้าในเฟซ เกียรถ่าย
เปิดหน้า
ขี้เกียจเปิดมือถือด้วย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าแม็กกับผมให้ดูแล้วกัน เริ่มจากหน้าแม็กกันก่อน เอาโพสไหนดีแม็ก เลื่อนให้ดู เอาโพสนี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมแปะหน้า แม็กให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นหน้าแม็กวันที่16ตุลาปี2020นะครับปัจจุบันเป็นยังไงก็ ไม่รู้นะครับก็น่าจะเหมือนตอนนี้แหละเนาะ โอเคส่วนหน้าผมนะครับ
อ๋อ
เอา ดำอ๋อลืมเปิด หน้ากูเองนะครับ แค่นี้แหละ ต่อไป
อ่า
คำถามจากจ่าแม็กนะครับเอามา20อ่ะ
เดี๋ยวต้องตอบเดี๋ยวต้องตอบ
อันนี้ที่ผมตอบใช่ไหมเอามา 20จะต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ เราว่าอย่างนั้น
ตอบโอเคครับโอเคอย่างนั้นคำถามต่อไปจากคุณแบงค์โจนะครับผมทำอะไรบ้างให้ถึง100 sub ครับก็ทำคลิปแล้วก็ คลิปที่ มีหน้าแม็กเป็นหน้าปกนะครับก็ทำให้ผมมาถึง100 sub ได้นะครับผม คำถามต่อไปมี plan จะเล่นเกมอื่นไหมครับจากพี่ม่อนเพื่อนผมเองนะครับมี plan จะเล่นอะไรไหมแม็ก
ไม่รู้เหมือนกันเลยรอซื้อเกมเรนโบว์เล่นออนไลน์ป่ะล่ะ
<laughs> ก็สำหรับผมก็ยังไม่มี plan อะไรนะครับก็มีเกมอะไรน่าสนใจค่อยว่ากันนะครับแล้วก็คำถามต่อไปจากโซ ประมาณ20ว่าไง
มีคนเขาคำถาม
<laughs>
ข้าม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 
ข้ามเนาะคำถามนี้ข้ามเนาะ
มีคนครับมีคนครับ
คำถามต่อไปจากไผ่นะครับผมรีบชอบแม็กใช่ไหมแล้วแม็กชอบรีบไหมนะครับ ให้แม็กตอบก่อน
ดูแต่ละคนถามนี่
<laughs> คำถามอ่ะเอาจริงนะไม่มีอันไหนมีสาระเลยเว้ยแบบไม่มี
คำถามดีๆไม่มีเลยเหรอ
มีประมาณมี2อันเนี่ยคือมีแผนจะเล่นเกมอื่นไหมกับทำอะไรให้ถึง100 sub เนี่ยนอกนั้นโคตรปัญญาอ่อนเลยจริง เอาแม็กตอบเลย
โอ้ซุปผู้หญิง จบไหม
<laughs> ใช่ เหมือนกันนะ เหมือนกัน โอเคคำถามต่อไปครับผมก็อยากเล่นด้วยจังครับแบบต่อเติม for fun ด้วย ครับอะ ต้องตอบว่ายังไงคำถามนี้
ต้องเอาแปะลิงก์ Discord ต้องโปรโมท Discord
อ๋อต้องโปรโมท Discord ถ้าอย่างนั้นก็ใครอยากเข้า Discord
ใช่ ถ้าอยากเล่นด้วยก็เข้า Discord มาเลยนะครับเดี๋ยวไป stream ก็อยู่ใน Discord ทุกวันนะครับอืม
ใช่แล้วครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกดเข้า Discord มาเลยนะครับคนอยู่กันประมาณเท่าไหร่วัน100
อืม
กว่าคนใช่ไหมครับ
อืม
โอเคหมดละ สั้นไปวะ
แค่เนี้ย สั้นชิบหาย
<laughs> สั้นโคตรเอาจริงนะมัน24เมนต์เว้ยคือมันจะแยกชั้นกันคือมีสาระแล้วก็ไม่มีสาระกับ ไม่ควรเอามาออกตัดเอาไม่ควรเอามาออกไปแล้วก็เอาไม่มีสาระกับมีสาระไว้ ก็เลยเหลือแค่นี้แหละถ้างั้นเอางี้ไหมแบบว่าให้คนแบบคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วก็มาตอบไล่ตอบทีละคอมเมนต์เลย
แล้วแต่
โอเคเอางั้นก็ได้นะเผื่อใครอยากแบบว่า ถามเพิ่มเติมอะไรประมาณเนี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับคำถามไหนที่มันไม่ดูแบบว่า ออกทะเลเกินไปก็จะถามนะครับผมคำถามไหนปัญญาอ่อนก็ ไม่ตอบเอ้ยก็จะถามเหรอก็จะถาม
เดี๋ยว ทำเราก็ จะถาม
<laughs> ก็จะตอบโอเค สำหรับคลิปนี้ มีแค่นี้แหละแม็ก สั้นไหม
อันเนี้ยสั้น
มันถึง10 นาทียัง
ไม่น่าถึง
5 นาทีเองแม็ก ไม่เป็นไรหรอก โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับแม็กตัดจบแบบอะไรดี
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ตัดจบแบบอือนะครับผมไปละ
เดี๋ยว
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเป็ดเอ้ยนั่นไงได้พี่เทนนะ
ไป
เห็นแล้ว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 
เ
หลบหลบหลบ
ทนเอาหน้าเข้าเฟรมพี่เทนเอาหน้าเข้าเฟรมเนี่ย
เออนี่ไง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 
เฮ้ย เทน เทน
รักเฟรมรักเฟรม
โดโซ
พอแล้ว พอแล้ว
เปิดต่อเปิดต่อ
โดโซ โดโซ
โดโซ
โดโซ
โดโซน่ารำคาญมากเลยอะโดโซคนน่ารำคาญ
พอแล้วเปิดแค่นี้พอ
หน้าตามันแบบ
จ้ะ
ดูน่ารำคาญอะ
お前はもう死んでいる。